สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเปิดสวนอีกแล้วนะจ๊ะ จะพามาดูปลูกก็ดอกเบญจมาศค่ะ ตอนนี้กำลังทำดินเคลียร์หน้าดินอยู่นะคะ สวนนี้กว้างประมาณสามเมตร สามเมตร สี่เมตรได้ค่ะ กว้างนะคะ ยาวก็ประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้าเมตรค่ะ อันนี้สายพันธุ์นะคะ เราเสียบยอดเองค่ะ เสียบยอดใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสอง วันถึง ยี่สิบห้า วันนะคะ ก็จะมีรากออกมา เราเวลาเสียบยอดเราจะใช้ยาเร่งรากหน่อยนะคะ หรือว่าถ้าไม่ใช้ก็มียะมีรากค่ะ แต่ว่าดีที่สุดคืออะไรนะ ตอนนี้เราเสียบยอดนะคะ อันนี้บาน ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนค่ะ ตอนนี้เราสวนนี้เราจะปลูกสองสีนะคะ อันนี้สายพันธุ์ค่ะ หลังจาก ยี่สิบห้า วัน ยี่สิบสี่ วันเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นต้นใหญ่อย่างนี้นะคะ อาจจะพาวันนี้จะพามาปลูกค่ะ เราวางท่อฉีดน้ำนะคะ รดน้ำ แล้วก็ใช้เชือกความกว้างประมาณ สิบแปด เซนค่ะ สิบแปด เซน แล้วก็จะมีสาม สาม สามหลุมหรือสามปลูก เรียงแถวสามต้นค่ะ ใช้ต้นละ สิบแปด เซน สิบแปด เซนค่ะ ความกว้างก็ เท่าไหร่นะ ห้าสิบกว่าเซนค่ะ ความกว้างของเชือกนะคะ เราใช้เชือกแค่หนึ่งชั้น ชั้นเดียวค่ะ เก็ดดอกเบญจมาศนี่จะต้นจะแข็งแรงค่ะ จะใช้เชือกแค่ต้น เออ ชั้นเดียวก็เพียงพอค่ะ เวลาเราถอนแล้วก็ถอนรากออกแล้วก็จะปลูกในช่อง สิบแปด เซน อย่างละ อย่างละต้น เอ้ย สิบแปด เซนต้นหนึ่งนะคะ แล้วก็จะใช้รดน้ำ อันนี้ ต้นอย่างนี้จะออกยาวหน่อย แต่ว่าก็ดีกว่าสั้นนะคะ ถ้าสั้นก็จะทำให้ปลูกยากหน่อย รากจะออกประมาณ ยี่สิบ วันก็คิดว่าออกนะคะ แต่ว่าให้ดีที่สุดก็ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้า วัน ยี่สิบหก วันก็ปลูก อย่าให้ยาวมากเกินไปนะคะ ถ้ายาวมากเกินไปจะทำให้ต้นสูง แล้วก็จะล้มง่ายค่ะ เวลาเรามาเด็ดยอดอีกทีหนึ่งนะคะใช้ปลูกต้นเตี้ยๆง่ายค่ะ แต่ว่าเวลารากติดน้อย ช่วงนี้เป็นใกล้ๆจะฤดูร้อนของญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าจริงๆมอไอ้รอสักหน่อยหนึ่งร้อนจัดนี่ก็รอให้ต้นโตหน่อยก็จะปลูกง่ายแล้วก็จะทนค่ะ แต่ถ้าอากาศร้อนจัดๆนี่ถ้าต้นเล็กอะไรนะคะ เราจะรดน้ำยาก เพราะว่าจะแห้งง่ายแล้วก็รากก็น้อย รอให้รากโตๆ ยี่สิบห้า วันขึ้นไปปลูกอ่ะ เป็นถ้าร้อนจัดนะคะ แต่ถ้าไม่ร้อนจัดไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องถึง ยี่สิบห้า วันก็ได้ค่ะ ยี่สิบสาม วัน ยี่สิบสี่ วัน หรือว่า ยี่สิบ วันก็ปลูกได้ค่ะ แต่ว่าถ้าอากาศร้อนปล่อยให้ต้นสายพันธุ์ใหญ่หน่อยจะเป็นจะมีความปลอดภัยสูงมากกว่านะคะ แล้วก็วันเราปลูก เสร็จใหม่ๆนะคะ พยายามรดน้ำทุกๆวันค่ะ ถ้าร้อนจัดๆนี่รดเช้าเย็นได้เลยค่ะ แต่ว่าบุญสมใช้อะไรนะคะ ใช้ก๊อกเปิดน้ำเลยนี่จะจะจะน้ำจะซึมลงไปข้างล่างค่ะ จะแห้งยาก แล้วก็ถ้าร้อนจัดก็มีโอกาสใช้อะไรนะ ที่กันแดดค่ะ สแลมกันแดดนิดหน่อยสัก สามสี่วันก็อ๋อก็เอาออกนี่จะเป็นจะดีที่สุดค่ะ แต่ว่าถ้าถ้าร้อนจัดนะคะ แต่ถ้าร้อนไม่จัดก็ไม่ต้องใช้สแลมก็ได้ แต่ว่าสวนบุญสมมาเวลาร้อนนี่ร้อนจัดเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีถุงพลาสติก แต่ว่าญี่ปุ่นก็ร้อนน้อยกว่าบ้านเรานะคะ ร้อนน้อยกว่าเมืองไทยเรา อ่าพูดร้อนๆแต่ว่าก็ร้อนน้อยกว่าเมืองไทยเราค่ะ บุญสมใช้ก๊อกน้ำอย่างนี้นะคะรดแล้วก็จะชุ่มได้นานอ่าบุญสมเองอ่าปลูกใหม่ๆก็จะรดน้ำทุกวันเหมือนกันค่ะอ่าจะรดวิธีรดน้ำนะคะ ถ้าใช้ก๊อกน้ำอย่างนี้รดแล้วก็จะเป็นดินอะไรนะ ดินไม่เสมอค่ะ ครั้งแรกเราจะใช้สายยางรดก่อนนะคะ เอามืออ่าเอาสายยางรดแล้วก็จะทำให้ดินหน้าเสมอ แล้วก็ รดสักสองสามครั้งแล้วค่อยใช้ไอ้ก๊อกน้ำเปิดน้ำใส่ ถึงจะทำให้ดินหน้าดินแล้วก็ต้นสม่ำเสมอค่ะ แต่ถ้าเรารดน้ำเลยรดก๊อกน้ำเลยดินจะไม่สม่ำเสมอเลย ต้องใช้ต้องใช้มือรดเอาสายยางรดก่อนนะคะ ถึงจะดี แต่ถ้าดินเราเราร่วนเกินไปนะคะ แต่ถ้าดินเราแข็งก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วแต่แล้วแต่สวนแล้วก็แล้วแต่หน้าดินนะคะ ถ้าดินแข็งพอก็รดด้วยสายรดน้ำเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้ารด ไม่ได้ก็ เอามือรดไปก่อนให้หน้าดินสวยๆ อันนี้เป็นดอก ผาสายพันธุ์เดียวกันนะคะ บางบางต้นก็จะสีเข้มหน่อย บางต้นก็จะสีคล้ายๆสีขาวด้วยค่ะ แล้วก็ออกเป็นสีเหลือง สายพันธุ์เดียวกันค่ะ บานไล่ๆกันนะคะ เหลืองเข้มแล้วก็สีคล้ายๆออกสีเนื้อๆนี่นะคะ อันนี้สีสายพันธุ์เดียวกันค่ะ